สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองเชิงเทคนิคนะครับสำหรับภาพ SET Index วันนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรจะคุยกันเยอะนะครับ เพราะเมื่อวานเนี่ยเราเล่าละเอียดใน ในช่วงบ่ายไปละเกี่ยวกับเรื่อง Market Breadth นะครับสำหรับภาพเซตนะครับในกราฟราย สามสิบ นาทีเนี่ยเราก็เห็นกรอบการเคลื่อนไหวที่มันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ก็คือแถวกรอบล่างเนี่ยหนึ่งสี่สี่สองเนี่ยตอนนี้มันลงมาทำ lower low ตอนช่วงเช้าเนี่ยมันเกิด divergence นะครับมันก็เลยดึงกลับไปนะครับแต่ว่าแนวต้านเดิมเนี่ยที่เราประเมินไว้ก็แถวเซต เอส เอ็ม เอ สองร้อยมันก็ยังไม่ผ่านนะครับขึ้นไปชนประมาณ หนึ่งสี่หกหนึ่ง ก็โดนขายกลับลงมา ดังนั้นภาพ SET Index เนี่ยก็คงใช้กรอบ sideway ตรงนี้ไปก่อนนะครับจนกว่าเราจะเริ่มเห็นการ break out เลือกทิศทางนะครับถัดมาเป็น SET ห้าสิบ Index Future นะครับก็เป็น sideway เหมือนกับ SET Index เลยนะครับตอนช่วงเช้าเมื่อวานนี้ลงมานะครับลงมาก่อนแล้วไปทำ divergence นะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปแต่ดีดกลับไปก็ไปชนแนวต้านไม่ผ่านนะครับการที่มันลงมาแนวรับไม่หลุดแนวต้านไม่ผ่านเนี่ยภาพมันก็คือ sideway นั่นเองนะครับแนวต้านนะครับแถวประมาณ เก้าสี่สอง เก้าสี่สาม ส่วนแนวรับเนี่ยประมาณ เก้าสองแปด นะครับมันก็ sideway เราก็เลยไม่ได้ใช้เวลากับภาพตลาดมากนักนะครับ มาดูที่ราคาทองคำดีกว่านะครับช่วงนี้ราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะแกว่งตัวผันผวนเลยนะครับ แต่จุดตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นจุดในการเก็งกำไรในฝั่ง long มากกว่านะครับเพราะจากจุดสูงสุดเนี่ยนะครับลงมาเยอะมากแล้วนะครับก็คือแถวประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ยแป๊บเดียวนะครับเมื่อวานเนี่ยลงมาทำโลที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับแต่ประเด็นก็คือว่า ตอนลงมานะครับที่กรอบล่างเนี่ย เราเริ่มเห็น candlestick กับตัวรูปแบบของ hammer ละนะครับจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาปรับลงมาเนี่ยสังเกตแท่งแดงแต่ละแท่งเนี่ยปิดแถวโลตลอดนะในตัวทองคำเนี่ยปิดแถวโลตลอดเลยในตัวแท่งแดงเนี่ยแต่ล่าสุดเราเริ่มเห็นละว่ามันเริ่มเป็นหางที่ด้านล่างละนะครับแล้วก็กราฟรายสัปดาห์ที่เราให้ดูไปเนี่ยก็คือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ สัปดาห์เนี่ยมันก็ถึงแล้วนะครับก็แปลว่ากราฟรายสัปดาห์เนี่ยถึงโซนแนวรับละนะครับแล้วก็กราฟรายวันนะครับมี candle กลับตัวแล้วนะครับดังนั้นเราเลยมองว่าทองคำก็เป็นจังหวะเล่นรอบการ rebound กลับขึ้นไปนะครับ เรามาดูค่าเงินกันนะครับสำหรับค่าเงิน dollar index นะครับเมื่อวานนี้ก็ยัง แข็งค่าอยู่นะครับแต่โซนหนึ่งร้อยหกขึ้นไปเนี่ยหรือโซนหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยเรามองว่ามันเป็นแนวต้านสำคัญนะครับเป็นแนวต้านสำคัญดังนั้นแถวเนี้ยเราก็มองว่าดอลลาร์น่าจะติดนะครับดอลลาร์น่าจะติดเพราะว่าตัวของ นอกจากจะเป็นแนวต้านแล้วเนี่ย indicator ก็เริ่มส่งสัญญาณการอ่อนแรงนะครับคือถ้าดอลลาร์ติดเนี่ยเราไปเราไปประกอบกับตัวทองคำที่เราวิเคราะห์ไปเมื่อกี้เนี่ยทองคำก็น่าจะเกิดรอบของการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับอ่าไหนๆดูดอลลาร์ละดู bond yield ด้วยเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ bond yield ก็ bond yield ก็เป็นลักษณะของ divergence แหละนะครับแต่ประเด็นคือ bond yield เนี่ยมันมันอาจจะไม่ชัดเท่ากับดอลลาร์นะครับคือดอลลาร์เนี่ยมันถึงโซนแนวต้านเป๊ะๆไปแล้วแต่ว่าตัวของ bond yield เนี่ยเราจะเห็นว่าแนวต้านเนี่ยมันแถวประมาณ สี่จุดหก นะครับมันก็เหมือน bond yield เนี่ยมันอาจจะแบบแบบมีจังหวะแบบอาจจะขึ้นไปได้อีกหน่อยนึงนะครับแต่ดอลลาร์เนี่ยมันชนแนวต้านละนะครับเราก็เลยมองว่าทองคำเนี่ยที่เราเล่นรอบแนะนำเก็งกำไรเนี่ยคงเน้นลักษณะของการเล่นรอบ rebound ก่อนมากกว่านะครับคือพวกดอลลาร์หรือ bond yield อะไรเงี้ยนะครับคือตันเนี่ยเรามองว่าตันระยะสั้นแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นการกลับแบบพลิกอะไรลงมานะครับมันก็แบบตันระยะสั้นเฉยๆดังนั้นทองคำก็เน้นแนวเป็นลักษณะของการแบบเล่นสั้นๆนะครับ สำหรับค่าเงินยูโรนะครับค่าเงินยูโรก็หลุดแนวรับที่เราให้ไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ลงมานะครับแต่ว่า key idea หลักของ อาร์ เอส ไอ ที่เป็น Divergence เนี่ยก็ยังอยู่นะครับเราก็เลยคิดว่าค่าเงินยูโรก็มีโอกาสจะฟื้นตัวกลับมาแถว หนึ่งจุดศูนย์หก ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนค่าเงินเยนนะครับก็ปรับตัวขึ้นแต่ว่ายังไม่เห็น candle กลับตัวนะครับคือเวลาเห็นพวก Divergence แต่ candle ยังไม่กลับตัวเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถประเมินการปรับตัวลงมาได้นะครับก็มาลุ้นวันนี้กันต่อว่า candle มันจะกลับตัวหรือเปล่านะถ้าเกิด candle กลับตัวเนี่ยเราถึงจะมองว่าค่าเงินเยนมีรอบแข็งค่าสลับกลับลงมานะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับก็แนวต้านเดิมที่เราให้ไว้คือสามสิบห้านะครับเมื่อวานก็ยังถือว่าทำงานได้ดีอยู่นะเพราะตอนที่มันแตะสามสิบห้าเนี่ย อาร์ เอส ไอ มัน overbought นะครับนี่ถ้าเกิดเราดูตรงนี้เราจะเห็นว่าเอ๊ะ อาร์ เอส ไอ ไม่เห็น overbought เลยนะครับเพราะ อาร์ เอส ไอ มันคิดที่ราคาปิดนะครับเมื่อเช้าที่เราคุยกันเนี่ย มันมีช่วงที่เงินบาทเนี่ยไปแตะสามสิบห้าตอนที่เราไลฟ์อยู่นะครับ อาร์ เอส ไอ มันเลย overbought นะครับดังนั้นเนี่ยแถวสามสิบห้าเนี่ยมันคือจุดที่ทำให้ อาร์ เอส ไอ overbought นะครับเราก็เลยคิดว่าแถวสามสิบห้าเนี่ยเป็นโซน short ในการเล่นของค่าเงินบาทนะครับ อ่ะส่วนตัวของยูโรบาทบ้างดีกว่านะครับสำหรับยูโรบาทเนี่ยกรอบก็จะ กรอบจะแคบกว่านะครับสามสิบเจ็ดคือแนวต้านสามสิบหกเป็นแนวรับนะครับจะเห็นว่าค่าเงินที่มันไม่ได้มีตัวของดอลลาร์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอย่างยูโรบาทเนี่ยนะครับมันก็เลยมันมีกรอบที่แบบ แคบนะครับหลายๆคนอาจจะบอกช่วงนี้ค่าเงินผันผวนนะครับจริงค่าเงินที่มันผันผวนเนี่ยมันมาจากตัวดอลลาร์นะครับส่วนประเทศอื่นเนี่ยที่มันไม่ได้ลิงก์กับตัว คู่เงินที่มันไม่ได้มีดอลลาร์เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ผันผวนอะไรมากเท่าไหร่นะครับอย่างตัวยูโรบาทก็กรอบแค่ประมาณหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่ภาพของ Sector Rotation นะครับจะเห็นว่าช่วงนี้ Sector Rotation นี่เราแทบจะไม่ค่อยหยิบมา พูดคุยกันเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้มันจะมีช่วงบางช่วงเนี่ยในรายการ Chart Perspective เนี่ยเราจะใช้ Sector Rotation เนี่ยแหละกลุ่มไหนวนมา leading เนี่ยเราก็จะเอากลุ่มนั้นเนี่ยมาเจาะในรายการช่วงบ่ายแต่ช่วงนี้คือเราเห็นว่าไม่มีหัวข้อแบบนั้นเกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่า Sector Rotation เนี่ยมันไม่มีตัวไหนกลุ่มไหนเนี่ยวนมาในโซนของ leading ได้เลยนะครับแต่ก็มีตัวที่ทำให้เราพอลุ้นแบบห่างๆได้คือตัวของกลุ่ม Commerce นั่นเองนะ Commerce ก็มีโอกาสจะวนมาในโซนของ leading ได้นะครับอย่างพวก ซี พี โอ อะไรเงี้ยนะครับก็อยู่โซนของ แนวรับนะครับ อ่ะมาที่หุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกเราเลือกมาเป็นตัวของ INTUCH นะครับสำหรับ INTUCH เนี่ยถึงแม้มันมีการย่อลงมาจากจุดสูงสุดเนี่ยนะครับแต่เราก็มองว่ามันเป็นการย่อเพื่อ ขึ้นต่อแหละนะครับเพราะว่ามองชาร์ตอย่างเงี้ยเห็นเร็วๆปุ๊บลองถามเอง หนึ่งถึงสอง วินาทีเนี่ยถามว่ากราฟนี่คือขาขึ้นหรือขาลงนะผมว่าทุกคนก็คงบอกว่าขาขึ้นแหละนะครับดังนั้นกราฟที่มันเป็นขาขึ้นแล้วราคาเนี่ยมันย่อมาถึง Bollinger ด้านล่างนะครับแล้ว Candlestick มีการกลับตัวเราก็คิดว่า INTUCH เนี่ยมีโอกาสจะ ปรับตัวขึ้นไปได้ต่อนะครับแนวรับหนึ่งร้อยหนึ่ง Stop Loss ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบเจ็ด เป้าหมายคือ หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ สำหรับตัวของ INTUCH นะครับสำหรับตัวที่สองจะเป็นตัวของ RATCH กรุ๊ปนะครับสำหรับ RATCH กรุ๊ปก็เริ่มลงมาที่โซนของแนวรับแล้วนะครับหลังจากที่เบรกเส้นสองร้อยวันไปแล้วพุ่งขึ้นไปไกลเลยนะครับตอนนี้ก็กลับมาที่เส้นสองร้อยวันอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยมองเส้นสองร้อยที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า เนี่ยแหละเป็นแนวรับนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ใกล้ในเขต Oversold นะครับดังนั้นก็มอง ยี่สิบเก้าจุดห้า เป็นแนวรับที่มีโอกาสจะ rebound ได้แนวต้านคือ สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ Stop Loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของไทยออยล์นะครับก็ไทยออยล์เนี่ยไม่ได้เข้ามาเป็นหุ้นแนะนำเนี่ยนานมากแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาในการแบบหยิบมาแนะนำเก็งกำไรระยะสั้นๆบ้างละนะครับก็ตัวไทยออยล์เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับคือปกติเนี่ยเวลาเราเห็นพวก พวกหุ้นเนี่ยที่แบบลงมาแรงๆเนี่ยสมมุติเราเห็นการหลุดแนวรับอะไรเงี้ยลงมานะครับคือเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยสมมุติเวลาเราเห็นหุ้นหลุดแนวรับลงมาแรงๆเนี่ยนะครับจะชอบมีคำถามนะครับว่าแบบรับได้หรือยังนะครับคือปกติเวลาหุ้นหลุดแนวรับลงมาเนี่ยเราต้องใช้ความอดทนที่มันเยอะนะครับก็คือเราต้องรอ รอจนกว่าจะมันจะเริ่มสงบนะครับเวลามันเริ่มสงบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นการทำ divergence นะครับคือจิตวิทยาที่ผมเห็นเนี่ยเวลาหุ้นหลุด low หลุด low ปุ๊บคนจะเริ่มสนใจนะครับเริ่มสนใจปุ๊บแล้วเวลาเราเห็นรอบ rebound เนี่ยนะครับเราก็แบบเอ๊ะหรือมันจะวิ่งกลับขึ้นไปแล้วเราจะไปไล่ตามหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ขึ้นแล้วก็ลงมาทำเป็น divergence นะครับผมว่าเวลาเรารอเล่นเนี่ยผมว่าเวลาหุ้นลงมาแรงๆเนี่ยรอเล่น divergence เนี่ยมันก็จะ safe กว่านะครับเพราะว่าเวลาเรามันหลุดลงมาใหม่ๆเราซื้อเนี่ยก็ไม่รู้วาง stop ตรงไหนนะครับเวลาแบบ rebound รอบแรกส่วนใหญ่มันก็ไม่มักมักจะไม่แบบเป็นการวิ่งแล้วแบบกลับไปรวดเดียวเป็น V shape ซึ่ง V shape โอกาสเกิดขึ้นน้อยเรามักจะแนะนำว่าหุ้นหลุดลงมาแรงๆเนี่ยรอ divergence ก่อนดีกว่าเวลาเกิด divergence ปุ๊บแล้วค่อยเล่นเก็งกำไรเนี่ยผมว่ามันก็จะ safe กว่านะครับเพราะว่าเวลาเราเห็น divergence แล้วเราเล่นเนี่ยมันก็จะมี stop loss ที่มันชัดนะครับอย่างตัวของ TOP เนี่ยถ้าเกิดลงไปต่ำกว่าช่วง สามเก้าเจ็ดห้า ก็ stop loss ไปนะครับแนวรับคือ สี่สิบเอ็ด นะครับเป้าหมายก็ สี่สิบสามจุดสองห้า แล้วก็ สี่สิบห้า สำหรับ TOP ไทยออยล์นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ DUSIT นะครับสำหรับ DUSIT จะเป็นเรื่องของการ break out นะครับสำหรับ pattern ของ DUSIT เนี่ยมันจะเป็นการ break down trend channel นะครับหรือเราจะเรียกเป็น bull flag ก็ได้นะครับ ภาพจะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว DUSIT จะเห็นว่ารอบที่แล้วเนี่ยตอนนี้มันพักตัวแล้ววิ่งขึ้นได้ดีเนี่ยก็คือขึ้นนะครับ form เป็น flag break พร้อมกับตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่มันตัดขึ้นเนี่ยก่อนหน้านิดนึงนะครับก็ราคาก็เร่งตัวขึ้น อันนี้ก็มาทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้น ราคา break flag นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นจังหวะในการซื้อเก็งกำไร แนวรับ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบจุดแปด เป้าหมายคือ สิบเอ็ดจุดเก้า แล้วก็ สิบสองจุดสี่ สำหรับตัวของ DUSIT ถัดมาเป็นตัวของ TTA นะครับสำหรับ TTA เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเราจะเล่นแบบ speculative ตรงที่แถว low เนี่ยที่มันเป็น divergence นะครับแต่มันก็ขึ้นไปไม่ถึง target นะที่เส้น สองร้อย วัน แล้วก็ย่อลงมานะครับมาที่เส้น ยี่สิบ แต่เราจะเห็นว่าเส้น ยี่สิบ เนี่ยตอนนี้มันมี slope เป็นเชิงบวกแล้ว ดังนั้นคนที่แบบพลาดไม่เล่นรอบที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วมันย่อลงมารอบนี้ก็เก็งกำไรได้นะครับแนวรับก็มาช่วง ห้าจุดเจ็ด stop loss ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า นะครับเป้าหมายคือ หกจุดศูนย์ห้า และ หกจุดสาม นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ เพราะว่ามันมี slope ที่เริ่มพลิกกลับขึ้นมานะครับตัวถัดมาจะเป็นพฤกษาโฮลดิ้งนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นการ bet ที่โซนแนวรับแหละนะครับเพราะมันลงมาหลายวันติดนะครับก็แถวประมาณ แปด บาทก็คือโซนแนวรับ อาร์ เอส ไอ ก็ oversold นะครับถ้าต่ำกว่า เจ็ดจุดแปด ก็ stop loss เป้าหมายก็ แปดจุดสี่ แล้วก็ แปดจุดหก สำหรับตัวของพฤกษาโฮลดิ้งนะครับนี่ก็ครบถ้วนสำหรับหุ้นแนะนำนะครับ เดี๋ยวถัดมาก็มาที่ตัวของคำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับ เป็นตัวของอิชินะครับสำหรับตัวของอิชิเนี่ยแนวโน้มเป็น sideway เลยนะครับ เพราะว่ากับการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ผ่านเส้น สองร้อย นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยมันก็โซนประมาณนี้นะครับ สิบห้าจุดสอง สำหรับตัวอิชิตันนะครับ ส่วน ซี พี Extra นะครับ ซี พี Extra ถ้าถือกลางยาวเนี่ยต้องรอรับราคาไหนนะครับ คือลงมาแถวตรงเนี้ยนะครับ ผมว่าก็ก็ซื้อได้แหละ แต่ว่าแบ่งซื้อแล้วกันนะครับ ก็แถวประมาณ สามสิบสี่ ก็ซื้อไปสักไม้หนึ่งนะครับ แล้วแถว สามสิบสอง ก็เผื่อไว้อีกไม้หนึ่งเราใช้เส้น สองร้อย เนี่ยเป็น stop loss ไปก็ได้สำหรับถ้าเกิดใครจะเล่นกลางยาวสำหรับตัวของ ซี พี Extra นะครับ ส่วน ฮาน่า ลงอีกไหมก็ยังคิดว่ายังมีโอกาสจะลงต่ออยู่นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า ฮาน่า เนี่ยมันเป็นการแบบเปิด gap แล้วก็หลุดลงมาเลยนะครับเนี่ยหลุดแนวรับแล้วเปิด gap ลงมาเลยเนี่ยมันเสี่ยงต่อ break away นะครับดังนั้นเวลาถ้าเกิดมันยังกลับมาปิด gap ไม่ได้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันคือการลงต่อนะครับ ส่วนตัวของ บี เอช นะครับ บี เอช ก็ยังยังลงต่อนะครับมันก็ตอนนี้ราคาก็ยังหลุดแนวรับลงมาอยู่นะครับดังนั้นราคาก็มียังมีความเสี่ยงที่จะ ถอยลงมาได้นะครับสองร้อยหรือสองร้อยต้นๆเนี่ยจะ อาจจะมีโอกาสลงมาถึงสำหรับตัวของ บี เอช นะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยน่ารับนะเพราะมันลงมาแบบแรงขายมันเยอะมากนะครับ อ่าถ้าส่วน เจ เอ็ม ที นะครับนี่เราคุยกันบ่อยมากนะครับคือตอนนี้ดูเส้นสองร้อยไปเลยนะครับถ้ากลับมายืนเส้นสองร้อยได้ก็ถือต่อนะครับส่วน เจ Mart ควบคู่ไปเลยนะครับ เจ Mart เนี่ยยังกลับมายืนเส้นสองร้อยไม่ได้อย่างเงี้ยก็ยังไม่ดีนะครับก็ถ้าดูความแข็งแรงเนี่ย เจ เอ็ม ที ก็จะดูแข็งกว่าตัวของ เจ Mart นะครับ สำหรับปตท.สผ.นะครับปตท.สผ.เนี่ย มันก็รอลุ้นรอบ Technical Rebound ได้แหละนะครับ แต่ว่า key มันก็คือไอตัวของ candlestick นิดเดียวแหละนะครับคือผมก็รอดูอยู่สำหรับตัวสผ.เนี่ยสผ.เนี่ยมันเกิด divergence แล้วล่ะนะครับแต่ว่า candle เนี่ยมันยังไม่กลับตัวนะครับเมื่อวานเนี่ยยังปิดที่ low อยู่นะครับเราก็ไล่ตามดูเป็นวันต่อวันไปเลยนะครับสมมุติถ้าเกิดวันนี้นะครับมันเริ่มมีการกลับตัวแล้ว divergence ยังอยู่เนี่ยก็จะเป็นจุดเก็งกำไรได้นะครับสผ.ยังให้แนวต้านที่เส้น ยี่สิบ วันเหมือนเดิมสำหรับปตท.สผ.นะครับ ส่วน เอส ที จี ที กลับตัวไหมนะครับช่วงนี้เข้าได้เลยไหมผมว่ายังไม่น่าเข้านะครับ เอส ที จี ที เนี่ยโดยรวมเนี่ยตอนนี้มันหลุดเส้นสองร้อยวันลงมานะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเก็งกำไรไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปไกลเลยเท่าไหร่นะครับก็คิดว่าโดยรวมเนี่ยมันจะแบบมันจะวิ่งมั่วๆออกด้านข้างมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ารอดูจังหวะไปก่อนนะครับยังไม่น่าเข้านะครับ ถัดมานะครับมาที่ตัวของ บี ดี เอ็ม เอส นะครับมาที่ตัวของ บี ดี เอ็ม เอส สำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับเราก็มองการแกว่งตัวเนี่ยในกรอบนะครับ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยแนวต้านคือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับที่ยี่สิบหกอ่ะยี่สิบแปดนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็คือประมาณยี่สิบหกนะครับการที่มันขึ้นไปยี่สิบแปดไม่ผ่านเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะลงมายี่สิบหกแล้วหลุดได้เหมือนกันนะครับแต่ บี ดี เอ็ม เอส ในภาพรวมเนี่ยมันก็ถือว่าแข็งแกร่งกว่าตัวของ บี เอช นะครับตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจะเบรกฝั่งไหนนะครับก็ต้องรอรอดูไปก่อนนะครับมันก็ไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ผมว่าผมกลางๆสำหรับตัวของ บี ดี เอ็ม เอส ตอนนี้นะครับ ส่วนตัวของ เอ็ม เค นะครับ M เนี่ย M หรือ เอ็ม เค Restaurant เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะลุ้นกลับตัวได้นะตอนเห็นแท่งนี้นะครับแต่ตอนนี้มันก็หลุดลงมาอีกครั้งหนึ่งละนะครับนี่ต้องเรากลับมาโหมดระวังอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับตัว M เพราะถ้าเกิดหลุดโลที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า ไปเนี่ยอันนี้คือกราฟเนี่ย ไม่ดีเลยสำหรับตัวของ M นะครับกราฟไม่ดีนะครับอ่ะ เจ เอ็ม ที ก็ซื้อคืนมาก็ก็ถูกแล้วนะครับเพราะว่ามันกลับมายืนเส้นสองร้อยได้ ถัดมาเป็น Country Group Holding นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ดีนะครับ มันแนวโน้มมันยังมันยังเป็นลงมากกว่า เพราะว่าล่าสุดมันเกิด Death Cross ไปนะครับสำหรับ Country Group Holding มาดู เอส เอ็น เอ็น พี ดีกว่านะครับ เอส เอ็น เอ็น พี เนี่ย เริ่ม rebound ขึ้นมาจาก low นะครับ แต่ถามว่าน่าเล่นหรือยังก็คงยังไม่น่าเล่นนะครับ จนกว่ามันจะมีการ break เส้น downtrend line เส้นนี้ขึ้นไปได้สำหรับ เอส เอ็น เอ็น พี จะน่าเล่นนะครับ ส่วน ไอ อาร์ พี ซี นะก็ลงมาอย่างต่อเนื่องนะ แต่ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ย มันเป็นการลงที่ไม่มี divergence ในรอบนี้นะครับ ดังนั้นก็เลยกราฟก็เลยถือว่าดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ คือตอนนี้หุ้นที่แบบทำ lower low ลงมาเนี่ย เราอยากจะอยากจะให้เล่นหุ้นที่มันมี divergence มากกว่าตัวที่มันไม่มี divergence นะครับ เอ็ม ที ซี นี้เราเร็วได้เลยนะครับ เรารอที่แนวรับเส้น สองร้อย เหมือนเดิม เส้น ยี่สิบ ก็ยังเป็นตัวของแนวต้าน ส่วนตัวของติดล้อนะครับสำหรับติดล้อก็ rebound ขึ้นมาแรงแหละนะครับสำหรับตัวติดล้อเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับ เราเคยแนะนำให้รับตามโซนแนวรับ ตรงนี้ไปนะครับ แล้วมันก็หลุดลงไปนะครับ เวลาเราแนะนำรับไปแล้วมันหลุดเนี่ย แล้วมันดีดกลับขึ้นมาแรงๆเนี่ยนะครับ ปกติมันจะแนะนำว่าขายออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยรอดูจังหวะใหม่ สมมุติถ้าเกิดถอยมาเนี่ยแถว สิบเจ็ด แล้วมันยืนได้เนี่ย มันก็ ถือเป็นการยกโลอย่างเงี้ย เราก็หาจังหวะเล่นใหม่ แล้วค่อยไปมองแนวต้านถัดไปที่ สิบเก้า นะครับ ตัวถัดมาเป็น ยู บี อี นะครับ ยู บี อี กลายว่า pattern สามเหลี่ยมเนี่ยกลายว่าเบรกฝั่งลงนะครับ ดังนั้นเบรกฝั่งลงก็คงไม่ดีนะครับ ยู บี อี เนี่ย มีความพยายามจะเบรกขึ้นเนี่ยแต่ขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ยเบรกพยายามเบรกขึ้นมาที่สี่เนี่ยเราก็โดนหลอกไปแล้วก็โดนตบกลับลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด แล้วสุดท้ายมาเลือกเบรกฝั่งลงดังนั้น ยู บี อี กราฟเนี่ยยังลงอยู่ไม่ควรถัวนะครับ ส่วน พี ที จี นะ พี ที จี เนี่ยกราฟดีนะครับจะเห็นว่า หุ้นที่เราชอบแนะนำในในช่วงนี้นะครับลักษณะหนึ่งที่เราชอบก็คือ หุ้นที่มันถอยลงมาที่เส้นสองร้อยแล้วมันยืนได้ไม่หลุดนะอย่าง พี ที จี เนี่ยมันก็ถอยมาที่เส้นสองร้อยแล้วมันยืนได้ไม่หลุดนะตอนนี้ก็ฟื้นกลับขึ้นมานะครับสำหรับตัวของ พี ที จี แต่ตอนนี้มันก็ห่างจากเส้นสองร้อยมานิดนึงนะครับผมก็เลยคิดว่า พี ที จี ถ้าตามแผนเนี่ยผมว่าควรเล่นประมาณนี้มากกว่าก็คือให้มันขึ้นมาหน่อยแล้วมีการย่อมาอีกทีนึงเพราะว่าโอเคถึงเส้นสองร้อยเนี่ยรับได้ไม่หลุดจริงเนี่ยนะครับแต่การที่มันลงมาแรงๆเนี่ยเวลามันมันจะกลับขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันต้องยกโลให้เห็นอีกรอบนึงนะครับก็รอจังหวะย่อแล้วยกโลอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเก็งกำไรก็ได้สำหรับตัวของ พี ที จี นะครับ ส่วน ซี พี เอ็น REIT นะครับอันนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับเพราะว่ามันถอยมาที่เส้นสองร้อยพอดี อาร์ เอส ไอ ก็ oversold พอดีดังนั้นก็เป็นจุดรับในการเก็งกำไรนะครับเราดู เอส ที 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 ไปแล้วมาดู เอส ที เอ กันบ้างนะครับสำหรับ เอส ที เอ ผมว่าน่าจะ rebound บ้างแหละนะครับเพราะว่าลงมาลึกละนะครับตอนนี้มันหลุดเส้นสองร้อยวันใหม่ๆเนี่ยเราก็จะแบบแนะนำว่าโอเคเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันหลุดพร้อมกับ gap นะครับแต่ตอนนี้นะครับตอนนี้มันลงมาใกล้ๆช่วง สิบเจ็ดจุดแปด เนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าเอ๊ะก็เริ่มมีมีหางด้านล่างละตัวของ อาร์ เอส ไอ ก็ oversold ละก็อาจจะมีรอบของการ rebound กลับขึ้นมาบ้างสำหรับ เอส ที เอ นะครับแนวรับก็ สิบแปด แต่ว่าแนวต้านก็คงแถวมัน สิบเก้า หรือมัน สิบเก้าจุดห้า ก่อนสำหรับตัว เอส ที เอ นะครับ ส่วน เอส พี อาร์ ซี นะครับอันนี้ ทำ lower low ลงมาแต่ว่าก็เป็น ก็เป็นกรอบล่างนะครับก็เป็นกรอบล่าง ที่เราก็คิดว่ามันก็มีโอกาสจะลุ้นรอบ technical rebound ขึ้นมาได้สำหรับตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับ candle ก็ถือว่าเป็นการกลับตัวนะครับก็ลุ้นรอบ rebound ได้ก็เก็งกำไรได้นะครับส่วนตัวของ วี ไอ เอช นะครับ วี ไอ เอช ก็ ตัวนี้มันอาจจะเล่นตามไม่ได้แล้วนะครับเราน่าจะคุยไปทีหนึ่งตอนนี้มันอยู่แถวเส้น สองร้อย นะครับ แต่ตอนนี้มันมันก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ผมคิดว่ามันก็คงแบบออกด้านข้างก่อนมากกว่า สิบจุดหก เนี่ยก็เป็นแนวต้านนะครับส่วน ใกล้ๆตรง เก้าจุดห้า เนี่ยก็จะเป็นโซนของแนวรับนะครับ M ก็คือถ้าเกิดหลุดโลก็ต้อง stop เลยนะครับ ส่วน พี ที จี ซี นะครับตอนนี้รอ Divergence นะครับก็คือร้อยมันหลุดโลยี่สิบสี่มานิดนึงนะครับถ้าเกิดหลุดโลยี่สิบสี่มานิดนึง Candle กลับตัวเป็น Divergence เนี่ยจะเป็นจังหวะในการ เก็งกำไรนะครับอีชี้เราคุยไปแล้วนะครับ มาที่ตัวของ เอ ไฟว์ นะครับตัวของ เอ ไฟว์ เอ่อ เอ ไฟว์ นะครับทุน สามบาทนะครับทุนสามบาทมีโอกาสจะวกกลับขึ้นมาได้นะครับผมว่าสามบาทมีโอกาสขึ้นมาได้นะครับตัวของ เส้นยี่สิบเนี่ย สองจุดเจ็ดหก เนี่ยก็เป็นแนวรับนะครับแถวสามบาทเนี่ยก็เป็นแนวต้านดังนั้นถ้าไม่หลุดเส้นนี้เนี่ยทุนสามบาทก็ยังถือได้นะครับมันมีโอกาสจะวกกลับไปถึงสำหรับตัวของ เอ ไฟว์ นะครับ ส่วน เอ็กโก นะครับเราก็ยังมองเหมือนเดิมว่าแถวเส้นสองร้อยเนี่ยยังเป็นแนวรับนะครับเดี๋ยวขออีกสองตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวของ ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ เราก็แนะนำถือเหมือนเดิมนะตอนที่ลงมาโซนแนวรับเราก็ให้ซื้อนะครับอ่าเราก็รอไปขายตามแนวต้านแหละแถว หกสิบหกจุดห้า สำหรับ ซี พี โอ นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตัวของ Go หนึ่งเก้า หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากเรามองว่าตัวของ Go เนี่ยตัวของอ่าตัวของ Go Spot เนี่ยมันก็น่าซื้อละนะครับน่าเก็งกำไรละนั้น Go หนึ่งเก้า ที่พักตัวลงมาเนี่ยนะครับแถว แปดจุดสอง เนี่ย ผมว่าก็เก็งกำไรได้นะครับเพราะภาพก็คล้ายๆกันแหละนะครับก็ย่อมาก็ยังมองว่าเป็นการ ย่อลงมาที่แบบแรงมานิดนึงนะครับก็มีโอกาสจะ rebound กลับขึ้นมาสำหรับตัวของราคาทองคำแล้วก็ Go หนึ่งเก้า ด้วยนะครับสำหรับมุมมองทางเทคนิคนะครับวันนี้เราก็จบประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ก็สัปดาห์หน้าเลยนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ